มาขึ้นองุ่นนะคะ กิ้ว ไปไหน เขาจะส่งออกให้ขึ้นตู้ เขาจะให้ขึ้นตู้ส่งออก เป็นผลไม้นะจ๊ะ ที่เดิม มุกดาหาร บรรยากาศของเราคร่าวๆนะคะ ของการขึ้นของก็จะประมาณนี้นะคะ เตรียมของ ไอกระสอบนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาออก เพราะว่า มันตื้อ ไล่เก็บนะคะ ไล่เก็บไปทีละนิดทีละนิดนะคะ การเตรียมรถขึ้นของก็จะประมาณนี้
ลุง ศรีสะเกษ 6,000
อะไร
ย้ายครัว
ไม่ว่าง 6,000 เหมือนกัน
ไข่ปลา200ครับ สี่แล้วก็วางไม้เลยครับ เราต้องบอกเขาด้วยนะครับไม่งั้นจะวางไม้ไม่ได้นะครับเพราะเราต้องวางไม้กระดานนะครับไม่งั้นรังแตกแน่นอนครับ เวลาขึ้นของนะครับเราต้องมาคุมเองนะครับ นี่ก็สไลด์ลงมาแบบนี้เลยนะครับ สบายๆ ครับ ฮะ <coughs> เราก็ไม่สบายด้วยนะครับผม เนี่ยก็จะวางแนวนี้ครับ อันนี้ขึ้นของเสร็จแล้วครับกำลังจะออก รัดเชือกครับ จัดทรงได้สวยมากครับ โอเคครับเรามาดู ที่ต่อไปนะครับว่าเราจะไปขึ้นไหนเราจัดรถก่อนนะครับผม
นี่นะคะที่สุดท้ายค่ะเราขึ้นที่สุดท้ายเสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ผลไม้รวมค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ แล้วเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะคะ คุณใส่ให้ได้เราก็ไปให้คุณได้ค่ะ แต่เราไม่รับประกันนะคะ ตก ไม่รับประกันนะคะ ไม่รับประกันนะคะถ้าตกนะคะ คุณใส่ให้เราได้เราก็ไปได้นะ นี่ค่ะ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกเดินทาง พร้อม เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปได้ไหมนี่
ของแท้สบาย
อะไรนะ
แต่ได้อีกไง
รับประกัน
รับประกัน
โอ้ไม่รับประกันตก รับประกันใส่ได้รับประกันใส่ได้ไปได้แต่ไม่รับประกันตก
ไม่รับประกันปลายทาง ปลายทางไม่รับประกันครับ
เหลือครบไม่ครบไม่รู้ คุณใส่ให้ได้เราก็ไปได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายจ้าทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ